สวัสดีครับหมอนัยนะครับวันนี้หมอจะมาพูดเรื่อง Thermage เนื่องจากตอนนี้เนี่ยมีคน inbox เข้ามาทางเพจของ Issavee เยอะมากๆเลยครับ Thermage เนี่ยคือเทคโนโลยีที่มีการนำเอาคลื่นวิทยุขั้วเดียวนะครับหรือที่เราเรียกว่า monopolar RF ตัวนี้เนี่ยเข้ามาใส่ในชั้นผิวหนังของเรา เพื่อทำให้เหนียวนำการเกิดการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ตัวอิลาสตินขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งสามารถที่จะแก้ปัญหาหนึ่งเลยคือการหย่อนคล้อยของผิวหนัง ความกระชับของผิวหนังก็ยังช่วยได้ แล้วก็สามารถที่จะทำได้ทั้งตัวเลย อาจจะมีการแปะยาชาในบางเคสนะครับที่เรารู้สึกว่าคนไข้จะกลัวเจ็บมากๆ แล้วก็จะมีการแปะแผ่นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวแผ่นกาวนะครับเหมือนเราต่อสายดินในบ้านเรานึกง่าย ๆนะครับ เพื่อที่จะส่งกระแสตัวนี้เนี่ยกลับเข้าไปในตัวเครื่อง ตัวที่ปล่อยพลังงานก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัว handpiece นะครับซึ่งตัวปลาย handpiece เนี่ยก็จะเป็นตัวหัว total tip สีส้มแบบนี้ ซึ่งเราใช้ 1 ครั้งปุ๊บหมดสำหรับคนไข้ 1 คนเราก็จะมีการเปลี่ยนหัวให้ใหม่อยู่แล้วนะครับตัวหัวเนี่ยตรงปลายเนี่ยจะมีการปล่อยความเย็นไปก่อน เพื่อให้คนไข้รู้สึกผ่อนคลาย พร้อมกับมีขบวนการการสั่นเล็กๆ ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีของตัว Thermage ที่เราเรียกว่าตัว CPT หรือว่าตัว Comfort Pulse Technology นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการปล่อยตัวความร้อนที่เป็นตัวคลื่นวิทยุตัวนี้ลงไป แล้วก็มีการปิดทับด้วยความเย็นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าเจ็บน้อยที่สุด ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยนะครับอย่างที่บางคนอาจจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะต้องทำกี่ช็อตเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าคนไข้จะได้จำนวนช็อตไม่ครบในตัวเครื่องเนี่ยจะมีการนับให้อยู่แล้วว่าคนไข้ทำไปทั้งหมดกี่ช็อตแล้วก็ตัวพลังงานที่เราใส่ไปทั้งหมดเนี่ยคนไข้ได้พลังงานอยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากเสร็จขบวนการทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการ cool เย็นตัวผิวให้คนไข้อีกรอบหนึ่งเพื่อที่คนไข้จะได้รู้สึกสบาย หลังจากนั้นเนี่ยคนไข้ก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลย เพราะว่าพวกนี้ทำไปเนี่ยมันไม่มีแผลกันอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าตรงไหนที่มีผิวหนัง Thermage ทำได้หมดเลยครับไล่ตั้งแต่บริเวณที่เป็นตาของเราก่อนเนาะบางคนเนี่ยจะสังเกตว่าเปลือกตาเนี่ยหรือว่าหนังตาเริ่มตกตัว Thermage นี้ก็สามารถที่จะยิงบริเวณเปลือกตาหางตาเราได้หมดเลยครับแต่ว่าก่อนทำเนี่ยอาจจะต้องใส่ตัวที่ป้องกันดวงตาเราไว้ก่อนหรือที่เราเรียกว่าตัว eye shield นะครับ ส่วนบริเวณของใบหน้าเราสามารถที่จะทำได้ทุกส่วนบนใบหน้าอยู่แล้ว แต่ว่าจะเน้นบริเวณที่เป็นกรอบหน้าหรือว่าตรงเหนียงที่มีปัญหาเยอะๆ ตรงคอก็ทำได้บางคนเนี่ยคอเนี่ยเป็นแบบริ้วรอยเล็กๆ หรือว่าหนาๆนิดนึงก็สามารถทำได้เหมือนกัน ส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นแขน ขา หน้าท้อง บางคนเนี่ยเพิ่งคลอดลูกมามีลักษณะของตัวผิวแตกลาย ตัว Thermage ก็สามารถเข้ามาแก้ปัญหาตรงที่มันเป็นผิวเปลือกส้มเซลลูไลท์ตรงนี้ได้เหมือนกัน จริงๆต้องบอกว่า Thermage เนี่ยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการย้อนอายุผิวมากกว่า ได้ประมาณสัก 5-10 ปีเลย อย่างแรกเลยเนี่ยผิวเราดูกระชับขึ้นแน่ๆรูขุมขนเราดูเล็กลง แล้วการรักษาพวกนี้มันจะเห็นผลตั้งแต่การรักษาเพียงครั้งเดียว แล้วก็อยู่ได้นาน 1-2 ปี ตัว Thermage เนี่ยมีงานวิจัยรองรับเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าตอบว่า Thermage เหมาะกับใครก็แทบจะบอกได้ว่าเหมาะกับทุกคนที่มีการกังวลเกี่ยวกับปัญหาผิว มันสามารถแก้ปัญหาผิวในองค์รวมได้หมดเลย แล้วก็เหมาะกับคนที่กลัวเข็ม กลัวการที่มันจะมีการฉีดสารแปลกปลอมอะไรเข้าไปในร่างกายของเรา Thermage ก็จะเป็น choice แรก ๆ ที่เรามักจะเลือกกัน ข้อห้ามก็ได้แก่ 1 แน่ๆคนท้อง 2 คนที่มีการใส่พวกเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ หรือว่าการมีการใส่ตัวโลหะบางชนิดนะครับแต่ว่ายังไงอาจจะต้องมาปรึกษาหมอก่อนว่าเคสไหนทำได้เคสไหนทำไม่ได้